بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله وأوثق العرى كلمة التقوى وخير الملل ملة إبراهيم وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ท่านพี่น้องที่ร่วมรับฟังคุตบะห์ทุกท่าน ถ้าผมอยากจะถามพวกเราว่า วันนี้ วันที่เรากำลังอยู่นี้ ตรงกับเดือนอะไร ถ้าถามเดือนไทยหลายๆคนตอบได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบได้ แต่ถ้าถามว่าเดือนอาหรับ วันนี้คือเดือนอะไร อาจจะมีไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ที่ตอบได้ เดือนนี้คือเดือนรอญับ เป็นเดือนที่เจ็ด ของฮิจเราะห์ของปฏิทินอิสลาม พี่น้องครับ ปฏิทินในรูปแบบของอิสลามนั้นมีความสำคัญกับมุสลิมอย่างมาก ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิม ในแต่ละวันนั้น เราดูแต่ปฏิทินที่ว่าเป็นมกรากุมภา มีนาเมษา เวลาที่เราจะเดินทาง อาจจะไปต่างประเทศเราก็จะใช้ของของของภาษาอังกฤษ อาจจะใช้เมใช้เอพริล แต่ว่าปฏิทินอิสลาม ซึ่งมุสลิม ไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่ที่สามารถจดจำได้ว่าเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเดือนที่สิบสองนั้นมีชื่ออะไรบ้าง เดือนเหล่านี้เป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างมากในอิสลาม มุสลิมไม่สามารถที่จะเอาเดือนอิสลาม พับในกระดาษแล้วก็เก็บไว้ในหีบปล่อยลอยน้ำไปได้ เพราะว่าอิบาดะห์ที่สำคัญสองอย่างด้วยกัน ที่สำคัญที่สุดของอิสลามสองอย่างผูกติดอยู่กับปฏิทินอิสลาม อย่างที่หนึ่งนั่นก็คือการถือศีลอด ซึ่งเราไม่สามารถถือศีลอดในเดือนอื่นได้ถ้าไม่ใช่เดือนรอมฎอน ถือศีลอดที่เป็นวาญิบนะครับ แล้วก็การทำฮัจญ์ของเรา เราก็ต้องทำฮัจญ์ในเดือนดุลฮิจญะห์ แล้วก็ผู้ผู้ใดก็ตามที่ต้องการจะถือศีลอดให้ได้ตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือศีลอดสุนนะห์ประจำเดือน ถ้าหากว่าเราไม่สนใจปฏิทินอิสลามเลย เราก็จะไม่รู้ว่าวันไหนคือวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าที่ว่ามีสุนนะห์ให้เราถือในแต่ละเดือน พี่น้องครับปฏิทินในแบบอิสลามนี้ ที่เริ่มต้นด้วยกับมุฮัรรอม ซอฟัร รอบีอุลอวัล รอบีอุลซานี จุมาดาอัลอูลา จุมาดาลอาคิเราะห์ รอญับ ชะบาน รอมฎอน ชะวาล ซุลกออะดะห์ ซุลฮิจญะห์ เดือนทั้งสิบสองเดือนแบบนี้นั้น มนุษย์ไม่ได้เป็นคนที่กำหนดขึ้นมา ไม่ได้มีนักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์คนไหนเป็นคนกำหนดขึ้นมาว่าเดือนต้องมีสิบสองเดือน แต่ผู้ที่กำหนดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่สามสิบสี่เอาไว้ว่า อินนะอิดดะตัชชูฮูริอินดัลลอฮิอิษนาอะชะเราะตะชะฮรอ อิษนาอะชะเราะตะชะฮรันฟีกิตาบิลลาฮิยะมะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ แท้จริง เดือนหน้าที่ของอัลลอฮ์นั้นมีสิบสองเดือน ซึ่งถูกบันทึกในในบันทึกของอัลลอฮ์ที่เราเห็นมาพูด มาตั้งแต่วันที่อัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่อัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ในวันนั้นวันแรกที่มีโลกเกิดขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ เดือนก็ยังคงเป็นสิบสองเดือนแบบนี้มาตลอด อัลลอฮ์เป็นผู้ที่กำหนด และอัลลอฮ์ก็ยังทรงตรัสไว้อีกว่า มินฮาอัรบะตุนฮุรุม มินฮาอัรบะตุนฮุรุมในบรรดาสิบสองในบรรดาสิบสองเดือนนั้น มีอยู่สี่เดือนที่ถือว่าเป็นเดือนต้องห้าม สี่เดือนเดือนที่ต้องห้าม ซึ่งถ้าหากว่าเราจะถาม มุสลิมว่าสี่เดือนที่เป็นเดือนต้องห้ามนะมีเดือนอะไรบ้าง น้อยเหลือเกินที่จะตอบได้ว่ามีเดือนอะไรบ้าง ไม่ต้องไปถามว่าแล้วไอ้สี่เดือนเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้างยิ่งไม่ต้องไปถามเลยครับพี่น้อง แต่ อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของศาสนา เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดมาด้วยพระองค์เองและพระองค์ก็ได้กล่าวถึงมันไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานนั่นย่อมเป็นสิ่งที่เรานั้นควรจะเอาใจใส่ ควรที่จะสอนบุตรหลานของเราให้รู้จักเดือนอิสลามนั้นเป็นยังไง และ ให้รู้จักว่าเดือนฮารอมนั้นเป็นยังไงพี่น้องครับสี่เดือนที่เป็นเดือนฮารอมนั้นมีอะไรบ้าง อัลกุรอานไม่ได้อธิบายว่าคือเดือนอะไรบ้างแต่หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บันทึกโดยบุคอรีมุสลิมได้กล่าวเอาไว้ถึงสี่เดือนนี้เอาไว้ว่า อินนัสซะมานะ กอดิสตะดารกะกะไฮอะติฮิ เยามะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ แท้จริงวันแท้จริงเวลา มันก็ดำเนินของมันเหมือนกับที่ว่ามันเคยมันมันดำเนินในวันที่อัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน เหมือนกันเลยในตอนนั้นมีสิบสองเดือนตอนนี้ก็มีสิบสองเดือนเหมือนกัน มินฮาอัรบะตุนฮุรุม อัสซะนะอิตนาอัชรตะชะฮรอ หนึ่งปีนั้นมีสิบสองเดือนมินฮาอัรบะตุนฮุรุมในสิบสองเดือนนั้นมีสี่เดือนที่ถือว่าเป็นเดือนต้องห้าม ซะลาตุนมุตะวาลียาตสามเดือนติดต่อกัน คือเดือนดุลกอดะห์ ดุลฮิจญะห์และมุฮัรรอม เดือนที่สิบเอ็ดเดือนที่สิบสองและก็กลับมาเดือนที่หนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งดุลกอดะห์ดุลฮิจญะห์ และมุฮัรรอมเป็นเดือนต้องห้าม วะมุฮัรรอมมุดอร และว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 ะรอญับมุดอรและก็เดือนรอญับ ซึ่งอยู่ระหว่างไบอัลลตีไบนะยูมาดาวะชาบานซึ่งอยู่ระหว่างยูมาดาแล้วก็เดือนชาบาน เดือนรอญับคือเดือนที่ เดือนที่เจ็ดพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เดือนรอญับนั้นหมายความว่ารอมฎอนใกล้เราเข้ามาแล้วนะครับ รอมฎอนคือเดือนที่เก้ารอญับชาบานรอมฎอนเราเหลือเวลาไม่ถึงหกสิบวันแล้วก็จะถึงเดือนรอมฎอนแต่พี่น้องครับรอญับนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือน ซึ่งอัลลอฮ์กำหนดว่ามันเป็นเดือนต้องห้าม เป็นเดือนที่เรานั้นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการที่เราจะทำบาป เราจะต้องระวังมากกว่าเดือนอื่นๆเดือนรอญับนั้นไม่ได้มีสุนนะห์อะไรเพิ่มเติมนะครับไม่ได้มีการถือศีลอดเพิ่มเติมไม่ได้มีการละหมาดเพิ่มเติมใดๆทุกหะดีษที่มีรายงานเกี่ยวกับ ให้ให้ทำความดีในเดือนรอญับนั้น ถ้าไม่เป็นหะดีษที่กุขึ้นมาหะดีษเมาดัวก็เป็นหะดีษที่อ่อนมากๆไม่สามารถนำมาเป็นหลักฐานได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในเดือนที่เป็นเดือนฮารอมมีอิบาดะห์อะไรที่เราต้องทำเป็นพิเศษไหม เราก็บอกว่าไม่มีอะไรที่ต้องตามทำเป็นพิเศษไม่มีอะไรที่เราจะจะจะระบุเจาะจงเป็นพิเศษว่าเราจะต้องละหมาดในค่ำนั้นเราจะต้องถือศีลอดในวันนั้นวันนี้ไม่มีเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่เราต้องระวังอย่างมากก็คือสิ่งที่เป็นบาปทั้งหลาย เพราะลำพังบาปทั้งหลายนั้นมันก็คือบาปบาปที่เราไม่ควรจะไปทำอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเราทำบาปในเดือนต้องห้ามบาปนั้นมันจะทวีความใหญ่โตขึ้นไปอีกครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า ซาลิกะวะมัยยุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์ฟะอินนะฮามินตักวัลกุลูบ ผู้ใดที่ให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์ของศาสของของศาสนาอิสลามเครื่องหมายของศาสนาอิสลามทั้งหลายน่ะถ้าใครก็ตามให้ความสำคัญกับมันนั่นเป็นสิ่งที่แสดงถึงการมีความตักวาในหัวใจของเขา ก็แสดงว่าถ้าเราไม่ให้ความสำคัญของสัญลักษณ์ต่างๆของอิสลาม นั่นแสดงว่าในหัวใจของเรานั้นตักวามันน้อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นผู้ที่มีอีหม่านผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งใดก็ตามที่เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาเขาจะให้ความสำคัญของมันอย่างมาก ผมจะยกตัวอย่างสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของศาสนา อย่างที่หนึ่งผู้ชาย ผู้ชายนั้นต้องไว้เครา ถ้าไม่ไว้เครานั้นถือว่าเป็นบาป ถึงแม้ว่าจะเป็นบาปเล็กแต่เราก็ต้องระวัง การฟังเพลง ก็ถือว่าเป็นบาป สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของศาสนานะครับ เช่น ผู้หญิงเนี่ยต้องคลุมฮิญาบมันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นโลโก้ของศาสนาเลย การให้ความสำคัญกับในในเดือนของอิสลาม การทำกุรบานสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นชาอิรมันเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกในเรื่องของศาสนาที่ชัดเจน ซึ่งเรานั้นจะต้องให้ความสำคัญ ในเรื่องต่างๆเหล่านี้เพราะอัลลอฮ์ทรงบอกไว้แล้วว่าใครที่ให้ความสำคัญกับมันนั้นเท่ากับว่านั้นเป็นตัวชี้วัดอีหม่านที่อยู่ในหัวใจของพวกเขา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เราอยู่ในเดือนต้องห้าม เป็นเดือนที่ว่าเราต้องระมัดระวังในเรื่องสิ่งที่ฮารอมเป็นพิเศษ อัลลอฮ์ก็ได้ทรงตรัสเอาไว้อีกว่า ซาลิกะวะมัยยุฮะวะมัยยุอัซซิม ซาลิกะ วะมัยยุอัซซิม ฮุรุมาติลลาฮิฟะฮุวะค็อยรุลละฮูอินดะร็อบบิ และนั่นใครก็ตามที่ให้ความสำคัญกับเรื่องที่มันเป็นของฮารอมทั้งหลายพยายามที่จะไม่ไปยุ่งกับมันไม่ว่ามันจะเป็นบาปเล็กบาปใหญ่ทั้งหลาย นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาณองค์อภิบาลของเขา พี่น้องครับบาป นั้นเราอาจจะเคยได้เรียนกันมาแล้วว่าบาปนั้นเราอาจจะแบ่งว่าเป็นบาปเล็กและบาปใหญ่ แต่สำหรับมุสลิมแล้วเราไม่ได้มองว่ามันคือบาปเล็กหรือบาปใหญ่ ผู้ที่มีอีหม่านจะต้องมองว่าเนี่ยมันคือการฝ่าฝืนพระผู้ทรงยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งชั้นฟ้าและแผ่นดินแล้ว ไม่ใช่มองแค่ว่าเขาแค่มุสลิมแค่เปิดแขนเฉยๆไม่เป็นไร ไม่ได้มองว่าเราแค่โกนเคราไม่เป็นไร ไม่ได้มองว่าฉันฟังเพลงเฉยๆไม่เป็นไร แต่เขาต้องมองว่าตอนเนี้ยฉันกำลังจะฝ่าฝืนพระผู้ทรงยิ่งใหญ่ที่สุดในสากลจักรวาลผู้ที่ไม่มีใครแล้วที่จะกล้าฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลายไม่กล้าฝ่าฝืนอัลลอฮฺมัคลุกต่างๆไม่กล้าฝ่าฝืนอัลลอฮฺดวงอาทิตย์ถ้าอัลลอฮฺสั่งให้มันมามันก็จะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาลาอิกะฮ์ผู้ที่มีเกียรติทั้งหลายอัลลอฮฺใช้ให้เขาสุญูดให้กับอาดัมบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลายก็สุญูดทั้งหมดไม่ขัดขืนคำสั่งของอัลลอฮฺแม้แต่น้อยนิด พี่น้องครับแม้กระทั่งไฟ ซึ่งว่าปกติแล้วมันร้อนไฟปกตินั้นมันเผาผลาญแต่เมื่ออัลลอฮฺสั่งว่ากูนีบัรดาวะซะลามันอะลาอิบรอฮีม ไฟเอ๋ยเจ้าจงเย็นและจงให้ความปลอดภัยกับอิบรอฮีมเถิดไฟมันก็เชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์ทันทีโดยที่ว่าไม่มีการอิดโอย ไม่มีการที่จะบอกไม่อยากจะทำมีสองอย่างเท่านั้นที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่านั่นก็คือยิน และมนุษย์นั่นเอง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบาปเล็กทั้งหลายนั้นอย่าให้เราคิดว่ามันเล็กสำหรับผู้ที่มีอีหม่านผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วเขาจะมองว่ามันนั้น มันคือการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับถ้าสมมุติว่าเราทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง แล้วเจ้านายเราบอกกับเราว่าวันนี้ อย่าเพิ่งกลับบ้านจนกว่างานนี้จะต้องให้เสร็จเสียก่อนนะ ถ้าหากว่าเจ้านายของเรามาสั่งของเราแบบนี้แล้วก็ย้ำผมก็เชื่อว่าไม่มีใครที่จะกล้ากลับบ้านจะต้องทำงานนี้ให้เสร็จก่อนเพราะกลัวว่าจะถูกไล่ออกเพราะกลัวว่าจะถูกลดเงินเดือนเพราะกลัวว่าจะถูกจะจะไม่ถูกขึ้นเงินเดือน แต่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ เราทั้งหลายนั้นฝ่าฝืนอัลลอฮ์กี่ครั้งแล้วในชีวิตของเรา ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า อัลลอฮ์กับผู้จัดการคนนั้นใครยิ่งใหญ่กว่ากันล่ะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะทำบาปอะไรก็แล้วแต่ให้เราคิดเสมอว่าเนี่ยฉันกำลังจะฝ่าฝืนอัลลอฮ์นะนี่ฉันกำลังจะฝ่าฝืนอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นฉันจะต้องไม่ฝ่าฝืนฉันจะไม่เห็นสิ่งที่ว่ามันเล็กน้อยสิ่งที่ว่าเป็นบาปเล็กเนี่ยว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเด็ดขาด พี่น้องครับผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้ที่เป็นชาวสวรรค์ เขาจะมองว่าบาปเล็กนั่นน่ะมันคือเรื่องใหญ่ ถ้าหากว่าใครก็ตามที่มองว่าบาปเล็กเป็นเรื่องใหญ่ แน่นอนครับบาปใหญ่เขาจะทำไหมครับ แน่นอนถ้าบาปเล็กเขามองว่าใหญ่แล้วน่ะ บาปใหญ่เขาไม่ทำแน่ๆแต่ถ้าหากว่าใครก็ตามที่มองว่าบาปใหญ่มันเล็ก และบาปเล็กเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็จะเคยชินกับมันทำกับมันเดี๋ยวกลับไปก็ไปฟังเพลงเดี๋ยวก็ไปทำในสิ่งที่มันฮารอมเดี๋ยวก็ไปมองเอาเราะของผู้ชายเอาเราะของผู้หญิงสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้เรานั้นหัวใจมันจะเริ่มตายด้านมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทุกครั้งที่เราทำบาปในหัวใจของเรานั้นมันจะมีจุดดำๆขึ้นมาจุดนึง เราทำมากขึ้นมากขึ้นจุดดำๆที่อยู่ในหัวใจของเรามันก็จะมากขึ้นมากขึ้นถ้ามันเต็มเมื่อไหร่ อะไรก็ตามที่เป็นความดีเราจะไม่เห็นว่าเป็นความดีอะไรที่เป็นความชั่วเราก็จะไม่เห็นว่าเป็นความชั่วแล้วเราก็จะทำมันโดยที่ไม่ได้สนใจไม่ได้ให้ราคาอะไรกับมันเลย พี่น้องครับ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงบาปใหญ่เอาไว้ว่า อียากุมวะมุฮักกิรอตอัซนูบพวกท่านทั้งหลายจงระวังบาปเล็กทั้งหลายนบีใช้คำว่ามุฮักกิมุฮักกิมุฮักกิรอตหมายถึงสิ่งที่ว่าคนเนี่ยดูว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย คนมักจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานิดหน่อยใครๆก็ทำกันฉันก็ทำกันบ้างไม่เป็นไร ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นบีบอกว่าให้ระมัดระวัง แล้วนบีก็บอกนบีก็เปรียบเทียบว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันเหมือนกับคนกลุ่มหนึ่งซึ่งว่ามาพักที่ที่หนึ่งเสร็จแล้วแต่ละคนก็ไปเอาไม้มาคนละหนึ่งชิ้นเอากิ่งไม้มาคนละหนึ่งอันกิ่งไม้มาคนละหนึ่งอัน เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เผาแล้วก็อบขนมปัง ถ้าไม้เยอะๆมันก็สามารถที่จะอบขนมปังได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบาปเล็กๆนี่แหละถ้าหากว่าเราทำมันมันบ่อยๆครั้งบ่อยๆครั้งมากขึ้นมากขึ้นมันก็สามารถทำให้เราพินาศได้เช่นกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้ดี และรายชื่อต่อไปนี้คือบาปเล็กที่ผมอยากจะให้เราระมัดระวังเพราะว่ามีหลายคนเหลือเกินที่คิดว่ามันเล็กน้อยมากๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว การโกหกถึงแม้ว่าจะล้อเล่นก็ตาม การฟังเพลง การโกนเครา การมองของฮารอมมองของฮารอมนี่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นมองที่อวัยวะคนสงวนนะครับ แค่มองแขนของผู้หญิงเนี่ยที่เป็นเอาร้อนก็ไม่ได้เลย มองขาก็ไม่ได้แล้ว การกินของฮารอมการนิ่งเฉยเวลาที่ว่าได้ยินคนอื่นนินทาคนอื่น มีคนมานั่งคุยกับเราแล้วก็นินทาคนนั้นคนนี้และเราก็อยู่เฉยๆเนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไม่ได้นินทานะเราอยู่เฉยๆมันก็เป็นบาปแล้ว การทะเลาะเบาะแว้ง การที่เราหมางเมินกับพี่น้องมุสลิมเกินกว่าสามวันเราทะเลาะกับคนนั้นด่าคนนั้นด่าคนนี้จนกระทั่งเลิกไม่ไม่เจอกันก็ไม่คุยกันถ้ามันเกินสามวันไปแล้วนั่นเรากำลังทำบาปไปทุกวันทุกวันจนกว่าว่าเรานั้นจะคืนดีกับพี่น้องของเรา การที่เอาสุนัขมาเลี้ยง และการที่เราถ่ายนอกสถานที่นะครับไปถ่ายนอกสถานที่ตามพุ่มไม้ที่ไหนก็แล้วแต่แล้วเราไม่ระมัดระวังนบีบอกว่าเวลาที่เราจะมาปลดทุกข์เนี่ยอย่าได้หันหน้าไปทางกิบละและอย่าได้หันหลังไปทางกิบละเช่นกัน บางคนไม่ได้สนใจเวลาปวดเยอะๆเนี่ยเจอพุ่มไม้ตรงไหนก็ไปแล้วแล้วก็ไม่สนใจว่าไอ้กิบละอยู่ตรงไหนฉันต้องไม่หันไปทางนั้นไม่ได้สนใจ หันหน้าก็ไม่ได้หันหลังเข้าหากิบละก็ไม่ได้เหมือนกัน และผู้หญิงที่เดินทางเดินโดยที่ไม่มีมะฮรอม และสุดท้ายที่อยากจะเตือนก็คือการพูดคุยกันในขณะที่กำลังฟังคุตบะห์ทั้งหลายสิ่งต่างๆเหล่านี้ถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยเล็กน้อยแต่ถ้ามันรวมขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะพินาศได้เช่นกัน พี่น้องครับอยากจะสรุปตรงนี้อีกสักครั้งว่าผู้ที่ศรัทธานั้นเขาจะมองบาปเล็กว่าเป็นเรื่องใหญ่ และผู้ที่น่าสุ่มเสี่ยงน่าอันตรายน่าน่าเป็นห่วงแทนคือผู้ที่มองว่าบาปใหญ่นั้นมันเป็นเรื่องเล็กและมองว่าบาปเล็กนั้นเป็นเรื่องธรรมดาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ووعدك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك هاكمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع لأحد من إخوات من إخواننا وأخواتنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا طائعا إلا زدته وثبته.